สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ มาพอกับพอวัดอีกแล้วครับผมมาเบิ่งเอ่อรถเกี่ยวข้าวต่อครับ กำลังจะเกี่ยวเป็นไฮ่แรกพี่น้อง เกี่ยวข้าวพอวัดพี่แหลมที่ บ้านโนนลังครับ ตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา แลงๆครับ ของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้อง ตามคำเรียกร้องที่พระวัดว่า จะพาพี่น้องเบิ่ง การเกี่ยวข้าวด้วยรถครับ พอวัดกับพี่แหลมนี่ก็เวลาบ่หลายพี่น้อง เรียบแต่เอาเลิกเอาใช้ ครับผม พี่น้อง ย่างมาทางนี้ เฮ็ดนาส่ำนี้กำลังพอกินพี่น้อง พอวัดกับพี่แหลมเฮ็ดกับประมาณสี่ไร่บ่ถึงสี่ไร่จ้อยแหม จังปีนี้ก็เอาเข้าไปขายหลายเติบอยู่ เพราะว่ากินกินบ่ไหวพี่น้อง เฮ็ดนาส่ำนี้ก็พอดีบ่น้อยบ่หลาย พอบ่เมื่อย ตามจริงแล้วพอวัดกับพี่แหลมนี่ก็บ่เฮ็ดนาก็ได้ครับแต่ว่าก็ ลีตนผู้เฒ่า ที่เพิ่นมีไร่มีนาไว้ ก็เพื่อที่จะให้ลูกหลานได้เฮ็ดพี่น้อง ก็สืบทอด ปฏิภาณของเพิ่น ก็ได้เฮ็ดคือเก่าเพราะว่าบ่มีผู้เฮ็ด เด็กน้อยก็ใหญ่แล้วก็ไปหาทำงานพี่น้อง เขาบ่ได้มาเฮ็ดนำดอก <laughs> ปีนี้เขาตั้ง เขาบ่ล่มพี่น้องดีอยู่ บรรยากาศยามมื้อแลงกำลังพอดีพอดีบ่ฮ้อน พี่น้อง เดี๋ยวพอวัดย่างเข้าไปใกล้ๆก่อน เกี่ยวดีอยู่พี่น้อง เขากำลังพอดี กำลังเป็นพับพึ่งพอดี ขาเกี่ยวเขาตอนพับพึ่งพี่น้องเขาจะบ่ล้น อันนี้เพิ่นก็เก็บตกพี่น้อง เก็บตกเขา เห็นแล้วมีมาแล้ว <laughs> รถแล่นมาไว้ปานใด แต่ก็ดีเพราะว่า มันจะได้ละเอียดขึ้นพี่น้อง เป็นอย่างน้อมาเนี่ย <laughs> เจ้พี่แลมี่
จ้า
สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ้า
<laughs> เป็นชาวนา
มา มาเกี่ยวเข่าจ้ามาเนี่ย
บ่ได้เกี่ยวดอกยืนเบิง
ไม่ได้เกี่ยวยืนบางคนซื้อ
ไป ไปหาแนวกินเตี่ย
อาหารน้องกินก้อนมาหั่นเอาน้ำเอาทามาให้เพื่อนจ้า
โอโอเคโอเคของพระวันนี้บ่
นี่จ้าอยู่อะไรจ้าพ่อ
เตี่ย
อยู่ได้จ้า
จ้าจ้า ท่านท่านสิพาท่านผู้ชมเบิ่งต่อ
จ้า
ครับพี่น้องที่แล้วมีไปเฮ็ดธุระก่อน เดี๋ยวเพราะว่าหยิบเอาน้ำก่อน ลงไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มายืนเฝ้ารถกับพ่อวัดเนี่ย <laughs> ให้พ่อวัดมีหมู่เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวพ่อวัดยางลงไปก่อน ให้หนึ่งก็ใช้เวลาบ่โดนดอกพี่น้อง เพราะว่าปีนี้มันเกี่ยวง่าย เป็นเขาตั้ง อีกจักน้อยก็แล้วแล้ว บ่โดนพี่น้อง ไอ้แรกแล้วก็ต่อไปก็เป็นไอ้ที่สองตัวมันน่ะ เขาเจ้ามีตัวนี้พี่น้อง เขาเจ้ามีสองไห้ กินพอปีดอก หัวหนึ่ง บ่บ่ขาดบ่เหลือครับ กำลังพอดี ตอนไหน
รถยากรถแต่มันติดรถเป็นหยังดอก
เจ้ <laughs> โอ้
รถแก่
กำลังสำรวจ
ขึ้นได้อยู่แต่ว่า ถ้าถ้ามันติดมันอยู่ รถไหนลาก
โอ้ ครับ
ถ้ามัน
ถ้ามันติดอ่ะ
รู้ว่ามัน ขึ้นมันรถรถมันอย่างรถมันต้องรถไหนลากไป
โอ้
มันสูงสูงมาเลยยันมันปีนท้อง
ยามันขึ้นมาได้
แม่นมันปีนท้อง้
โอ
รถหนักมันก็คือรถเบาเนาะ รถเบาค่อยขึ้นได้แต่ว่ารถหนักอยู่
อืม เบิ่งแล้วพอพอแล่นได้บ่
ครับคันหามันขึ้นบ่ไหวเอารถไถมาลากไปในเท่านั้นล่ะเพราะมันขึ้นไป้ได้
โอ อืม
แก่ต้องแก่ได้อยู่
อืม
เพราะว่ารถคอก ไอ้นั่นมันต่ำแหม
เจ้
ไอ้แหนบมันน่ะนะ
เจ้
แหนบมันอยู่ต่ำๆเนี่ย ถ้าว่าไฟแหนบหลาย
โอ้ เออเล่นฮอนให้นี่พอดีเนาะ
ครับจอดนี่ได้อยู่ถอยมาจอดนี่ได้อยู่
ให้นี่พอดี จอด
แต่ว่า
เพราะว่าปอนอยากให้พี่
สมมุติว่าหามันขึ้นบ่ได้
อืมเอารถไถมาซอยแนวมาเตี้ย
เอารถไถมาลากไว้นี่เท่านั้นล่ะ เพราะว่าทางมันบ่ มันบ่แห้งปานใดนะแต่มันสิเขาจนพอมันบ่ว่าแล้ว
อืม อืม อืม
รถหนักมันบ่คือรถเบาเด้รถเบามันไปเลยก็ได้
มันมันสิมื่นเฟืองบ่
พอมื่นหรอครับรถหนัก
แต่ว่าแต่ว่าสิ
ย่านแต่มันรวมเท่านั้นล่ะ
แต่ว่ายานจะลม
แนวย่าน
ให้หนึ่ง
มันมักสั่น
พี่แล้วมี
มันว่าหันมันเสียเวลา
พี่แล้วมีเดินมา
ของตาเทียบมันมันเสียเวลาให้หน่อยเอาช่วยเชีย ถามผู้พุ่นล่ะพุ่นซะล่ะ
โน่โน่
เออถามตะนวด
โน่
ถามผู้นั้นรวด ว่าเพิ่นรับงานไว้บ่เพิ่นสิให้ไปเอาผู้ใดผู้ใด
อืม พี่แล้วมี
มาหาที่มาเกี่ยว
พูดเผื่อไว้เฉยๆดอก ถ้ารถถ้ารถตามันมันมันหล่ม หารถไถ สมมุตินะถ้าไม่หล่มก็แล้วไปเพราะว่าตาเราสิแลนแลนลนมานี่ มาเอาเข่า
โอ้รถกระบะน่ะ
แมน
บ่ล้มดอก
ไว้มันบ่ทันใส่หนักกันรถเป่าบ่ล้มดอกแต่ว่ารถให้มันหนักก่อน
อืม
โอ
บ่รับประกันมันน่ะเด้อบ่หั่น
้
อืม
ต้นนี้ลงแล้วคุณ
ใส่พ่อ
โอ้ยมันลงไปบ่ได้ ไปบ่ได้มันแท้แน่เนี่ยมันบ่ได้แต่รถเกี่ยว
เอากระบะเขามาเลยมั้ย ไว้ไว้เอากระบะเขามา
น้องเอารถกระบะน้องลงมาเลย เดี๋ยวจะเอารถกระบะลงมาก่อน ลงมาจากเพื่อนลงมา
มามา มา
มามาที่นี่
ให้ก็ลูกอยู่น่ะ
ถ่ายถ่ายคลิปต่อ
ไม่ครับเดี๋ยว
เออเพราะว่าตอนนี้ เฮ็ดงานทั้ง YouTube มันก็พอเลี้ยงเจ้าของได้นะ
เออแมน
อืม
ว่าจะเกี่ยวอยู่บ้านน้อยไหมให้บักแม่ไหม
ครับ มาบอกกับเพิ่น
อันนี้เราให้
ตอนนี้ไทบ้านเขาก็กำลังมาเจรจาอยู่ครับมาต่อคิว พี่น้อง ถ้าโชคดีมันก็ได้ต่อถ้าโชคบ่ดีก็ต่อ จากที่เพิ่นจองไว้ก่อนพี่น้อง
ด้านพ่อหาพ่อ พ่อหา
ตอนนี้พี่แลมมี่กำลังเอารถลงมา เพื่อที่จะมา รับข้าวเจ้าครับผม บ่รู้ว่าจะรอดหรือบ่รอดเด้อมัน กำลังจะถอยก้นมาพี่น้อง ก็จะมาจอดตรงนี้ละ วิ่งมาเรื่อยๆรอดบ่รอด เข้าไปอีกเข้าไปอีก โอเค แซมเปิลมังกร <laughs> จะรอดหรือบ่รอด
ห้าสองตัดไปแล้ว
ครับ
เอ็ดตัวนี้ดอก มันไม่ได้เพราะตัดดอกแต่สองให้เนี่ย
ครับ
ให้นี่เต็มพอดีแล้ว
เออบรรยากาศก็งามดีตัวละ ในพี่เล่มี่ ไม่บอพี่แลมมี่ <laughs> เอาสาดมาพร้อม แดดออกก็ดี เมื่อกี้จีฟ้าไล่ไหล ที่ยังน่ะ อ๋อ <laughs> พลังงานแสงอาทิตย์ เอาละครับพี่น้องเมื่อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศสำนีก่อนเอาไว้คลิปหน้ามาเบิ่งต่อครับว่าการเกี่ยวข้าวตรงนาของพ่อวัดกับพี่แหลมที่เป็นจังไดครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ